คนที่เริ่มต้นยิงโฆษณา ไอ จี ฉันมีงบอยู่ไม่รู้เท่าไหร่แหละ การเลือกคอนเทนต์ที่ยิงเหมือนการเลือกจ้างนักขายไปขายของ ถ้าคุณอยากจะเจอโฆษณาที่ปังไวๆ คุณต้องเลือกคอนเทนต์ยิงให้ถูกก่อน เรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีเช็คโหงวเฮ้งคอนเทนต์ยังไงว่าคอนเทนต์ไหนน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ดี อันดับแรกคอนเทนต์ไหนก็ตามโพสต์ปุ๊บเรามีคนซื้อเลย จะมากน้อยไม่ว่ากันเพราะว่าแล้วแต่คนติดตามคอนเทนต์ไหนที่โพสต์ปุ๊บแล้วมันมีแนวโน้มที่ลูกค้าอาจจะยังไม่ซื้อหรอกแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าเราคอนเทนต์นั้นเป็นโพสต์ที่น่าเอาไป test ยิงมากๆ อันดับ สอง กดไปดูตรง Insight คุณไปไล่ดูเลยถ้าโพสต์ไหนมีคอมเมนต์แล้วก็ save โพสต์มากกว่าปกติเป็นสัญญาณหนึ่งที่คุณอาจจะเลือกโพสต์นั้นมายิง ad ได้ครับ ข้อ สาม ให้ดูการมองเห็น Organic Reach มันจะมีค่าเฉลี่ยของแต่ละ ไอ จี อยู่แล้วนะให้ดูโพสต์ขายของที่มี Organic Reach ค่อนข้างมากกว่าตัวอื่น ยี่สิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป จะเป็นโพสต์ที่น่าสนใจเอามายิง ad มากกว่าโพสต์อื่นๆ และนี่คือวิธีเช็คโหงวเฮ้งว่าคอนเทนต์ตัวไหนที่เราน่ายิงยิงแล้วจะได้ไม่เปลืองค่า ad ไปฟรีๆสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ